ก็วันนี้ครบ 5 วันพอดีนะคะสำหรับกราฟ ของ Bitcoin แล้วก็ Time Frame ที่ 5 day 5 วันนะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตว่า เมื่อ 5 วันที่แล้วเราบอกว่าเราเห็น Dragonfly Doji ใช่ไหมคะ ฉะนั้น มันเป็นการการันตีว่าเมื่อ 5 วันที่แล้วเราได้ทำการซื้อเหรียญไว้นะคะ แล้วก็เรามั่นใจว่าเหรียญมันจะขึ้น ราคาเหรียญมันจะขึ้นขณะที่ตอนนั้นคนกำลังคิดว่ามันอาจจะลงไปที่ 20,000K 28,000 นะคะ หรือว่าลงไปที่ถึง 30,000 นะคะ แต่ว่ากราฟ 5 วันที่เราบอกไว้ว่าเขาจะโกหกเราหรือเปล่านะคะ ในที่สุดแล้วเขาก็ปิดวันนี้ได้ที่ประมาณ 40,000 40,500K 40,500 นะคะ ก็เป็นการการันตีว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าใครซื้อณตอนนี้ประมาณวันที่ 10 ก็จะได้ค่าขนมนะคะ คราวนี้ แท่งถัดไปอีก 5 วันจะเป็นวันที่ 20 มิถุนา ฉะนั้นเอิ้นเคยบอกไว้ว่าประมาณช่วงวันที่ 19 ถึง 20 นะคะ จะเกิดกับ Death Cross ดูกราฟ 1 วันนะคะEMA 200 กับ EMA 50 นะคะ ซึ่ง EMA 50 จะเป็นแท่งเส้นสีฟ้า แล้วก็ EMA 200 จะเป็นเส้นสีเขียวนะคะ ฉะนั้นช่วงประมาณวันที่ เนี่ยประมาณ 19 20 ช่วงนี้นะคะ จะเกิด Death Cross หรือไม่นะคะ เรามาติดตามกันดู แล้วเอิญคิดว่ามันน่าจะเป็น Death Cross นะคะ แล้วก็ Death Cross ก็สามารถที่จะบอกเราได้นะคะ ว่าเราอยู่ในตลาดไหนหรือไม่ได้อยู่ในตลาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ